สบายดีสวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวน้ำเรือแม่น้องทูที่อีกแล้วพี่น้องเนาะ ก็คือหลังจากสาวน้ำได้ไปเห็น อันข่าวพี่น้องแล้วสาวน้ำเองก็สิอดเว้าบ่ได้ว่าซั่นซะเพราะว่าคนไทยเพิ่นซอยเหลือกันอีหลีอะลอหั้นนะพี่น้องก็คือข่าว โหนกระแสเพิ่นได้ออกมาก็ถือว่าโลงลังไปทั้งโลกโซเชียลเลยก็ว่าได้พี่น้อง โหนกระแสเพิ่นได้เอา น้องพู่กันอายพู่กันว่าซั่นซะพี่น้องกับ กับสาว แมงปอบ่พี่น้องชื่อเพิ่นนะพี่น้อง น้องน้อง น้องพู่กันและน้องโอปอพี่น้อง คือว่าสาวน้ำพอเอิ้นเอื่อยเด้อ สาวน้ำเองก็บ่เคยเบิ่งโหนกระแสพี่น้องก็เห็นอยู่เห็นอยู่รายการโหนกระแสแต่ว่าถ้ามันมีเรื่องตื่นเต้นจังซี่นะสาวน้ำจังเบิ่งแต่ว่าล่าสุดสาวน้ำก็ได้เบิ่งทุกคลิปทุกตอนเลยพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นตาเบิ่งแล้วก็ อันเป็นแบบสิ่งที่มันแบบตื่นเต้นนะพี่น้องก็คือมีเรื่องเล่าวของ อายพู่กัน กับเอื่อยโอปอพี่น้อง เพิ่นก็แบบว่าไปเอาโหนกระแสกับกับพ่อกับแม่แต่ละฝ่ายหั้นนะพี่น้องสาวน้ำเบิ่งแล้วก็รู้สึกว่า รู้สึกแบบอีโตนหั้นนะพี่น้อง แบบว่า อันเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวเพิ่นหั้นนะกำลังสิแต่งงานกันจังซี่นะสาวน้ำก็เบิ่งในโหนกระแสเนาะพี่น้อง แล้ว อันสิแต่งงานกันแล้วก็ฮอนมือ สิฮอนมือแต่งว่าซั่นซะพี่น้องสิฮอนมือแต่งอีกหนึ่งมื้อ แล้วพ่อเจ้าบ่าวออกมาเว้าว่าบ่มีเงินสิมาวางสินสอดหั้นนะพี่น้องทั้งๆที่ฝ่ายหญิงน่ะ ฝ่ายทั้งผู้หญิงน่ะก็เตรียมตัวไว้เบิดว่าสิจัดโต๊ะจีนบ่ว่าสิเป็น อาหารการกินหั้นนะพี่น้องเพิ่นก็เตรียมไว้ความพร้อมไว้เบิดพอฮอนมือแล้วฝ่ายชายกลับเว้าว่าบ่มีเงิน มาให้ค่าสินสอดพี่น้องเอ้ยแล้วเฮ็ดให้ ฝ่ายหญิงน่ะบ่ฮู้จักแนวเฮ็ดหั้นนะพี่น้องแม่ของฝ่ายหญิงน่ะเพิ่นก็ บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดแนวใดพอฮอดมื้องานแล้วแบบว่าเชิญแขกคนมาเบิดแล้วพี่น้องเชิญแขกคนมาเบิดแล้วมาร่วมงานพอฮอดมื้อแล้วก็บ่มีเงินมาวางจังซี่นะพี่น้อง แล้วแม่เพิ่นก็ได้ไปออกโหนกระแสก็ได้บอกว่าถ้าว่ามันเงินบ่พอหรือว่าเงินบ่มีก็ควรสิบอกฝ่ายเจ้าสาวมาตั้งแต่สิบมื้อคืนหลังก็ยังดีหรือว่าห้าหกมื้อคืนหลังก็ยังดีจังสิบ่ได้จัดงาน นี้แต่ว่าก็มาบอกเจ้าจ้อคือว่ามื้อนี้สิแต่งมื้ออื่นสิแต่งก็มาบอกมื้อนี้มันก็บ่ทันแล้วพี่น้องเพราะว่า เพิ่นไล่เตรียมอาหารการกินให้เบิดแล้วบอกแขกบอกคนเบิดแล้วแล้วแม่ก็เลยบ่จักในเฮ็ดแม่ผู้หญิงบ่จักในเฮ็ดก็เอาทองตัวเองไปขายพี่น้องเอาทองเอาอีสังที่มันมีพอไปขายได้ก็ไปขายก่อนเพื่อมาแก้หน้าในงานแต่งลูกสาว แล้ว ล่าสุดก็ฝ่ายชายก็ออกมาขอโทษแม่หญิงขอโทษ อันพี่โอปอหั่นแหละพี่น้องว่าก็ยังฮักก็ยังฮักคือเก่าแต่ว่าแต่ว่าเรื่องมันเกิดขึ้นแบบนี้แล้วก็บ่จักแนวสิเฮ็ดหั้นนะว่าพ่อฝ่ายชายเพิ่นก็ ทำงานรับเหมาก่อสร้างนี่แหละ แต่ว่าว่าว่าสิได้เงินแต่ก็บ่ได้หั้นนะพี่น้องเพราะฮอดมื้อนัดหมายแล้วก็บ่มีเงินมาวาง แต่ว่าแม่ของเจ้าสาวก็ถือว่าเก่งนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ อัน รับมือ สถานการณ์นี้ได้ดี แบบว่าเพิ่นก็ มีมีสิ่งของอีหยังที่พอขายได้เพิ่นก็เอาไปขาย เพื่อมาแก้หน้าไปก่อนพี่น้องเพื่อให้มันผ่านงานนี้ไปก็บ่อยากให้ลูกสาวเสียหน้าแม่นบ่พี่น้องเพราะว่าฮอนมือฮอนมือสั้นวันดีแล้วก็เป็นมือ สั้นวันดี แต่ว่ากับสิมาลงงานแต่งก็บ่ได้พี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดให้ถึงที่สุดเป็นหนี้เป็นสินพร้อมยืมเงินยืมคำหมู่พร้อมพี่น้องเพื่อมาจัดงานแต่งให้ลูก และล่าสุดเพิ่นก็ออกมาเว้าพี่น้องเอ้ยสนามเห็นแล้วก็อู้พี่น้องเอ้ยแบบว่าอีตนอีตนทั้งผู้หญิงอีตนทั้งผู้ชายสนามก็เข้าใจความรู้สึกเพิ่นเนาะคือผู้ชายเพิ่นก็ก็บ่มีอีหลีแหละเพิ่นจังจังบ่เอามาให้หั้นนะพี่น้องแต่ว่าก็ยังมันผิดหม้องที่ว่าผู้ชายเพิ่นก็บ่บอกก่อนหั้นนะพี่น้องแต่ผู้หญิงก็เพิ่นก็ อันรับหน้าได้ดี แต่ว่าล่าสุดพี่น้อง พอออกโหนกระแสไป เพียงคืนหนึ่งสองคืนพี่น้องก็ถือว่าดังดังไปทั่วโลกโซเชียลเลยพี่น้องคนเบิงสามล้านสี่ล้านสาวน้ำจากบ่เคยเบิงก็ได้เบิงพี่น้องนั่งนอนเบิงทุกตอนทุกขันเลย ติดตามเรื่องราวชีวิตคู่ของสองคนนี้พี่น้อง แล้วล่าสุดนะมีอ้ายคนหนึ่งเพิ่นเข้ามาช่วยเหลือ อยากให้สองคนเพิ่นนี่กลับมาหากันคือเก่าพี่น้องก็บ่อยากให้ ที่บ่อยากให้ป้ากันเพราะเพิ่นก็ยังฮักกันก็แค่มีแค่มันมีเหตุผลที่แบบว่า เงิน เงินยังเป็นหนี้เป็นสินแล้วก็ผู้ชายบ่วางเงินค่ารองก็เลยเฮ็ดให้แม่หญิงน่ะเพิ่นก็อยากเสียความรู้สึกแล้วก็ว่าบ่ไปกันหั้นนะพี่น้องไปกันบ่รอดประมาณนี้แหละ แต่ว่ามีอ้ายผู้หนึงพี่น้อง สนามก็จื้อเพิ่นบ่ได้เนาะ ไล่มาปลดหนี้ปลดสินให้พี่น้องไล่มาปลดหนี้ให้นะสองแสนบาท แล้วก็มาผูกแขนให้สองคน อันพี่โอปอกับพี่ผู้กันนี่พี่น้องแล้วมาผูกแขนให้อีกคนละสองแสนเออคนละแสนเป็นสองแสนรวมแล้วเป็นสี่แสนบาท พี่น้องเลยแบบว่าคนไทยเพิ่นซอยเหลือกันอีดีอันล้อเนาะพี่น้องเนาะแบบว่าเพิ่นอยากให้ฮักกลับมาฮักกันคือเก่าอยากให้มาแพงกันคือเก่าหันนะพี่น้องบ่อยากให้ปะกันเลิกกัน แล้วสิ่งใดที่พ่อซวยหลายเพิ่นก็ซวยเหลือกันพี่น้องอู้สาวน้ำเห็นแล้วก็ถือว่า ดีใจนำ เอื้อยอ้ายสองคนเด้อ แล้วเพิ่นก็ลงดังไป ไปในโลกโซเชียลพี่น้องล่าสุดก็ถือว่ามีคนมาปลดหนี้ปลดสินให้แล้วสองแสนแล้วก็ผูกแขนให้อีกสองแสนรวมเป็นสี่แสนแล้วก็ มีมีสองแม่ตักพี่น้องพี่น้องก็คือนาสิหูเนาะแม่ตักที่เพิ่นจะเป็นเจ้าของ ห้างทองชื่อดังในในประเทศไทยวิไผบ่จักแม่ตักเด้อเพิ่นก็เลยเอาเอื้อยกับอ้ายสองคนนี้ไปออกส่องน้ำพี่น้อง แล้วก็เตรียมสิสร้างบ้านให้พร้อม มูลค่าประมาณเจ็ดแสนถึงแปดแสนบาท สนามก็ได้เบิ่งไลฟ์แม่ตักเพิ่นอีกแล้วพี่น้องแล้วสนามติดตามไปถูกหมองพามีเอื้อยอ้ายสองคนนี้ เพราะว่าแบบเบิ่งแล้วก็หูซึก อัน ถือใจนะพี่น้องก็ได้สนามก็เลยติดตามข่าวตลอดแล้วก็แม่ตักเพิ่นก็เอามามามาออกสองน้ำแล้วก็สิสิสร้างบ้านให้พร้อมพี่น้องสิสร้างบ้านให้พร้อมแล้วก็ เอื้อยกับอ้ายเพิ่นนี่ก็ถือว่าโชคดีหลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าโชคดีหลายที่มีโหนกระแสเอาเอาไปออก แล้วก็เฮ็ดให้คนหูจักไปทั่วโลกโซเชียล แล้วก็อะไรมี คนเข้ามาซอยเรือปลดหนี้ปลดสินให้แล้วก็อยากให้เอื้อยกับอ้ายเพิ่นกลับมาหักกันคือเก่าบ่อยากให้ป้าอยากให้ห่างกันเพราะหยอดเงินสินสอดเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เมื่อคืนนี้สานามก็เบิ่ง เบิ่งเบิ่งไลฟ์สดหรือว่าเบิ่งจากช่องเอื้อยเจนนี่พี่น้องก็คือนาสิหูเนาะเอื้อยเจนนี่ไล่หมดถ้าสดชื่นไหลเอาไปออกส่องหรือว่าไหลออกถ่ายทอดสดนำ ทาแล้วก็ให้น้องเพิ่นแล้วก็ทาน้องเพิ่นเลยว่าถ้ามีคนซื้อสินค้าถึงหนึ่งล้านบาทหรือว่าถึงหนึ่งแสนสินเพิ่นก็สิประมาณนี้แหละเพิ่นก็สิแต่งเพลงให้เอื้อยกับอ้ายเพิ่นแล้วก็สิเอาไปออกคอนเสิร์ตนำพี่น้อง อู้ชีวิตเอื้อยกับอ้ายเพิ่นก็ถือว่ามาไกลหลายสาวน้ำภูมิใจในหม่องที่ว่าคนไทยนะพี่น้อง เพิ่นคือซอยเหลือกัน กันอีดีอะลอนะพี่น้องคือแบบว่าถ้าไปออกคนกระแสแบบว่าคนหูจักแล้วคนก็อยากซอยเหลือคนก็ก็มีรายการอีกพี่น้องมีรายการที่เอามาออกแล้วก็ให้คนรับรู้แล้วก็มีคนซอยเหลือกันนะแต่ว่าล่าสุดพี่น้อง เอื้อยกับอ้ายเพิ่น ไหลซอยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมพี่น้องนี่นี่นี่ พอเพิ่นมีเงินแล้วเพิ่นก็อยากทำบุญแล้วก็อยากซอยเหลือผู้ประสบภัยเนาะพี่น้องเนาะสนามได้เห็นแล้วก็อู้หูซึกภูมิใจแบบว่าพอเพิ่นมีรายได้แล้วเพิ่นก็บ่ลืมที่สิซอยเหลือผู้ที่กำลังลำบากกว่า ล่าสุดเพิ่นก็ ทั้งทั้งเอื้อยบุ๋มปนัดดานี่เพิ่นเป็นมูลนิธิหรือเป็นกู้ภัยที่ซอยเหลือน้ำท่วมเนาะพี่น้องเพิ่นก็ได้โพสต์ลงไปในเฟซหรือว่าในเพจเพิ่นขอบคุณน้องพู่กันและน้องโอปอโหนกระแสที่ร่วมบริจาค ร่วมเงิน ห้าหมื่น บาทให้กับมูลนิธิทำดีนะคะ อู้พี่น้องเอ้ยก็ถือว่าน้ำใจของเพิ่นก็สุดยอดเนาะโหนกระแสนี่ก็ถือว่าเป็นรายการอีกรายการหนึ่งที่มีชื่อเสียงแล้วก็ โด่งดังว่าซั่นซะถ้าไผได้ไปออกโหนกระแสก็ถือว่า เป็นความโชคดีแล้วก็ถือว่า อันโชคดีหลาย ที่ รายการโหนกระแสหรือว่า อันพี่หนุ่มกรรชัยเนาะพี่น้องเนาะในโหนกระแสเพิ่นก็ได้เพิ่นก็สิมักเอาผู้นั้นผู้นี้มาออกโหนกระแสเวลาที่เป็นกระแสให้มันเป็นกระแสนะพี่น้องพอเป็นกระแสแล้วก็เฮ็ดให้คนนะฮู้จัก เพิ่มขึ้นจากที่โบจากเป็นคนที่บ่มีไผฮู้จักแต่ถามออกโหนกระแสนี่ก็ถือว่า คนฮู้จักหลายเพิ่มขึ้นหั้นนะพี่น้องเพราะโหนกระแสเป็นสองสองโหนกระแสเนี่ยคนติดตามก็อู้บ่ได้น้อยได้พี่น้องเอ้ยก็ถือว่าเป็นรายการที่โด่งดังในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ เพราะสาวน้ำเองก็เลยติดตามข่าวนี่ตลอดก็เลยอยากออกมาเว้าคลิปจังซี่นะพี่น้องแบบว่าคนไทยเพิ่นเพิ่นซอยเหลือกัน มันซอยเหลือกันอีดีอันลอพี่น้องในช่วงที่มันลำบาก ในช่วงที่ เจอปัญหาว่าซั่นซะ ที่มันบ่มีทางออกหรือว่าเจอปัญหาที่บ่มีทางออก คนไทยเพิ่นก็ยื่นมือเข้ามาซอยเหลือ ซอยเหลือกัน ให้ อยากให้ฮักกันแพงกันคือคือคู่คู่นี่พี่น้องเอ้ยจากคนที่บ่ค่อยฮู้จักลาวหั้นนะพี่น้องพอลาวแล้วมาออกโหนกระแส แล้วก็มาเล่าเรื่องเล่าวชีวิตคู่เรื่องจริง ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับได้ฮู้ทั่วโลกทั่วโลกโซเชียลพอโลกโซเชียลได้เห็นแล้วก็ถือว่าอู้ก็เป็นตาอีตนแล้วก็เป็นตาตาสงสารคู่นี้เนาะพี่น้องเนาะทุกๆคนมันก็ต้องมีปัญหาแหละ ถึงสิฮักกันแพงกัน แต่ว่าถ้ามีปัญหามา มาขวางมากั้นก็ความฮักก็อาจสิ สิบ่มั่นคงต่อไปหั้นนะก็คือเรื่องนี้ก็ถือว่าเฮ็ดให้ ชีวิตคู่หลายๆคนก็ได้เห็นแล้วก็ได้รับรู้เนาะแบบว่าการสิมาเป็นคู่ครองกันน่ะมันบ่ได้ง่ายพี่น้องมันต้องมีอุปสรรคหลายอย่างที่มาขวางกัน แต่ว่าถ้าเป็นเนื้อคู่กันแล้วก็จั่งใดก็ ยังเป็นเนื้อคู่กันก็ฮักกันมาฮักกันแล้วก็มาเป็นเนื้อคู่กันคือเก่าเนาะพี่น้องอู้ก็ถือว่า สาวน้ำเองได้เห็นแล้วก็ ขอชมเชยคนไทยที่เพิ่นฮักกันแพงกัน เรื่องช่วยเหลือกันพี่น้องช่วยเหลือกันแล้วก็ปลดหนี้ปลดสินให้กัน ให้มีชีวิตที่ดีขึ้นหั้นนะพี่น้องก็ถือว่าคนก็ฮู้จักหลายตอนนี้ก็ถือว่าเอื้อยกับอ้ายเพิ่นกำลังโด่งดังในโลกโซเชียลผู้ใดก็อยาก จับจ้องผู้ใดก็อยากเอาไปออกช่องนำเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ติแหละเพราะว่าคนไทยเพิ่นก็ ถ้าผู้ใดมีชื่อมีเสียงก็เพิ่นก็สิมีงานมีการแล้วก็มีเงินมีคำแล้วก็ คนฮู้จักว่าสิเฮ็ดหยังคนก็ อ่าซอยเรือแล้วก็คนก็ยกย่องหั้นนะพี่น้องก็สาวน้ำเห็นแล้วก็เลยออกมาเว้าว่าซั่นซะเพราะว่าสาวน้ำเองก็ติดตามข่าวเรื่องนี้ตลอดว่าไผสิเอาเอื้อยกับอายเพิ่นไปออกช่องสาวน้ำหูเบิดเพราะว่าสาวน้ำติดตามข่าวตลอดเนาะพี่น้องเนาะก็จังไดก็ขอให้ เอื้อยกับอายเพิ่นก็กลับมาฮักกันคือเก่าเด้อให้มาฮักกันแพงกันแล้วก็เป็น อันกำลังใจให้กันได้กันเนาะจังไดก็ผ่านผลมาแล้วเพิ่นก็ซอยเหลือหนี้สินหมดแล้วก็อยากให้ฮักแพงกันคือเก่าบาดนี่ ก็บ่อยากให้ อันป้ากันทีมกันเพราะเรื่องสินสอดหั้นนะพี่น้องจังไดก็ขอให้สู้ๆเด้อพี่น้อง เบิดสุขูสุขคนเนาะพี่น้องเนาะที่เขามาเบิ่งคลิปนี้แหละก็ให้กำลังใจสาวหนามไปเด้อพี่น้องเขามากดไลค์กดแชร์ให้แน่พี่น้องเอ้ยสาวหนามเองก็ บ่มีหยังหลายแต่ว่าอยากออกมาเว้าในในความคิดของสาวหนามหั้นนะพี่น้องฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดติดตามให้แน่พี่น้อง สบายดี